นิทานส่งเสริมทักษะทางภาษา เรื่องยีราฟเที่ยวสวนผลไม้ ยีราฟน้อยเริงร่า ยืดคอยาวยาว วันนี้ดีใจจัง คุณพ่อจะพาไปเที่ยวที่สวนผลไม้ด้วยนะ มาเร็วเข้าลูก ที่สวนผลไม้ มีผลไม้อร่อยๆมากมาย ยีราฟน้อย รีบเดินด้วยความรวดเร็ว โอ้โห พ่อครับ ดูนี่สิ แตงโมลูกโต น่ากินจังเลยครับ ลองกินไหมลูก แตงโมสีแดง หวานอร่อยชื่นใจจังเลยครับ ผมชอบกินแตงโมครับพ่อ ดูนั่นสิ มีองุ่นด้วย ไหนลองกินดูซิว่าองุ่นจะอร่อยไหมนะ องุ่นรสหวานอมเปรี้ยว อร่อยถูกใจเลยครับ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูที่ทางโน้นนะ นั่นไง เงาะสีแดงเป็นพวงเชียวตรงนั้น ไหนลองเอาเงาะมาชิมดูซิ มาลองกินดู เผื่อลูกจะชอบ ว้าว เงาะรสหวานอร่อยถูกใจครับพ่อ ตรงนี้มีกล้วยด้วยนะครับ ขอกินกล้วยก่อนได้ไหมนะ โอ้โห กล้วยมีเนื้อสีขาวนวล หอมหอม หวานหวาน อร่อยถูกใจจริงๆเลยครับพ่อ ตอนนี้อิ่มจังเลยครับ ผมว่าเราเก็บส้มกลับบ้านกันดีกว่า จากนั้นยีราฟน้อยและพ่อก็ช่วยกันเก็บส้มอย่างเพลิดเพลิน และยีราฟน้อยกับพ่อก็กลับบ้านกันอย่างมีความสุข